สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่คือซีรีส์ Dunk หนึ่งร้อยเอ็ด ซีรีส์ที่จะปูพื้นฐานการเล่นบาสให้แก่เพื่อนๆทุกคน เพื่อให้เพื่อนๆได้สนุกกับเกมมากขึ้น และสามารถไต่ rank ขึ้นได้สูงๆ เรื่องแรกที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในซีรีส์ หนึ่งร้อยเอ็ด ก็คือ position position หรือว่าตำแหน่งของผู้เล่นบาส ในโลกแห่งบาส เพื่อนๆคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าตำแหน่งของผู้เล่นทั้งหมดนั้นมี ห้า ตำแหน่ง ซึ่งได้แก่ point guard shooting guard small forward power forward และ center แต่ใน Dunk City Dynasty นั้นเป็น play การเล่นแบบสามคูณสาม ผมจะอธิบายรูปแบบการเล่นให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายขึ้น Ball Handler หรือตัวปล่อยบอล ตัวทำแต้มหลัก ตัวปล่อยบอลเป็นผู้ที่ถือบอลเป็นหลัก เพื่อทำแต้มหรือว่าสร้าง play ให้กับเพื่อนในทีม มี skill เหมาะในการเลี้ยงหาพื้นที่ในการชูตหรือ drive เข้าหาห่วงเพื่อทำแต้ม จึงจำเป็นต้องมีความชำนาญในการเล่นตัวนั้นๆ ยกตัวอย่างตัวละครที่เป็นตัวปล่อยบอลหลัก SGA Wade Luka แล้วก็ เค ดี Support หรือ Defender ทำหน้าที่ได้ทั้งเกมรุกและเกมรับ ในเกมรุกสามารถดึงผู้เล่นฝั่งตรงข้ามให้เกิดพื้นที่ว่าง เพื่อที่ตัวปล่อยบอลสามารถทำแต้มหรือสร้าง play ได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังสามารถหาจังหวะในการทำแต้มช่วยเพื่อนได้ เกมรับเป็นตำแหน่งที่คอยช่วยซ้อนตัวประกบช่วย rebound หรือว่าเข้าไปขัดจังหวะในการทำแต้ม ยกตัวอย่างตัวละคร Support Defense Jayson Tatum LeBron James Triple J Rebounder หรือ Rim Protector ทำหน้าที่หลักในการ rebound และป้องกันใต้แป้น โดยเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ rebound บอล อีกทั้งยังมี skill ที่ส่งเสริมทั้งการบล็อกและการป้องกันใต้แป้น ยกตัวอย่าง กาซอ เอมบีด Jokic คาเปล่า อาเดบาโย ทั้งหมดนี้เป็นการอธิบายและยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายๆ เพราะรูปแบบในการเล่นนั้นสามารถปรับเปลี่ยนและพลิกแพลงได้หลากหลาย ซีรีส์ Dunk หนึ่งร้อยเอ็ด ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อติดตามตอนใหม่ได้ ขอบคุณครับ